เฮ้ยหยุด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 หนึ่งหยุดหนึ่งหยุดไถฟีดได้แล้วครับ คุณว่างมากเหรอทำไมไม่เอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง เอาเวลาไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มีประโยชน์กับคุณล่ะครับ ชีวิตคุณจะได้ดีขึ้น นี่คือประโยคของคนที่ผมไม่เข้าใจโลกนะ ผมเห็นด้วยนะครับว่าการไถฟีดมันเปลืองเวลานะครับ แต่ในขณะเดียวกันการไถฟีดก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับจะเลือกไถฟีดตอนที่ผมจะหาไอเดียในการทำคอนเทนต์ของธุรกิจ หรือว่าหาไอเดียในการทำให้ธุรกิจเติบโตครับ การไถฟีดไม่ได้ผิดนะเว้ยผมบอกตามจริงเทรนด์ต่างประเทศที่เขาชอบแบบเล่นกันนะนะไถฟีดแบบเอ้ยหยุด stop stop scrolling อะไรแบบนี้คือผมจะบอกคุณว่าจริงๆไถฟีดมันมีประโยชน์เยอะมากนะครับถ้าคุณไถแบบเพื่อหาบางอย่างนะไม่ใช่ไถไปเรื่อยนะครับไอการไถไปเรื่อยผมเห็นด้วยนะครับแต่การไถเพื่อหาบางอย่างอันนั้นจำเป็นเว้ยถ้าคุณเป็นคนที่แบบทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะคุณไถฟีดบ่อยอันนั้นเรื่องที่ดีเพราะอะไรคุณจะดูพฤติกรรมตัวเองได้เว้ยว่าคุณกด save คลิปประเภทไหนแล้วคุณก็ไปแกะครับว่าการที่คุณกด save คลิปนั้นอ่ะมันทำไมวะคุณจะได้เอามาทำกับตัวเองต่อธุรกิจคุณหรือว่าวิดีโอคุณก็จะได้มียอด save เยอะขึ้นคนดูเยอะขึ้นนั่นแหละประโยชน์ของมัน ป่านนี้ผมคงโดนด่าในคอมเมนต์แล้วนะฮะ <laughs> จริงๆการไถฟีดแม่งมีประโยชน์โคตรๆครับฉะนั้นแยกแยะให้ออกนะครับถ้าคุณตั้งใจจะไถเพื่อหาบางอย่างก็ควรครับแต่ถ้าจะไถเพื่อแค่ต้องการโดพามีนแบบ fake โดพามีนอย่าเลยครับไปอ่านหนังสือไปผ่อนคลายไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับมันได้โดพามีนเยอะกว่าครับการเล่นอย่างเงี้ยมันเสียเวลาด้วยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่ไม่ทุกอย่าง